สวัสดีค่ะ มาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความคิดฮอด มื้อนี้คุณยายเดือนก็สิพามากินนี่จ้ะ น้ำยาขนมจีน ขนมจีนตีนไก่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอากลับมาลงมือกินเลยกันเลยค่ะ แซ่บๆ นำกันเลยจ้ะ เอาช้อนตักกินมันบ่แซ่บเนาะ นี่ใส่มือลุยเลยมันจั่งแซ่บ ใส่มือลุยโลด ม้วนผักคำใหญ่ๆ เฒ่าแล้วบ่มีแข้ว ผู้เฒ่าแข้วน้อย ยำยาก ต้องเอาไปต้มเปื่อยๆ กัน มันคือเด็กน้อยเด้อ เฒ่าแล้ว เด็กน้อยกินหยังก็แซ่บ เฒ่ามาแล้วอยากกินซื่อๆ กินได้ก็ส่ำนั่นล่ะ บ่ทำท่าอยากไปเพราะปานนั้นล่ะ ผู้เฒ่าบัดนี้ ตบท้ายด้วยอันข้าวบ่ายบักขามจ้ะ นี่ค่ะ ข้าวบ่ายบักขาม มีไผเคยเอาข้าวบ่ายบักขามคือยายบ่นี่ ตบท้ายด้วยอันของหวาน อันแต่ก่อนอันบ้านยายมีอันต้นบักขามอยู่อันหน้าต้น มันสิเป็นง่ามไหมจ๊ะ มันสิเป็นง่ามแยกออก คือง่ามหนังสติ๊กล่ะ ผู้ใดเคยเห็นอันง่ามหนังสติ๊กบ่ มันสิเป็นง่ามแบบนั้นล่ะ มันสิมีสามหรือสี่ต้นนี่ล่ะ อันมันขึ้นนำกันไหมจ๊ะ ขึ้นนำกันแล้วบัดนี้มันสิเป็นง่ามแยกออก มันสิมีส้ม มีหวาน มีหยังปนกัน แต่ก็บ่หวานหลาย หวานแบบพอกำลังแซ่บๆ อมเปรี้ยวอมหวานน่ะ ผู้ใดอยากกินข้าวอันกับบักขาม ผู้ใดอยากบักขามก็พู้นล่ะ มาเอาไปต้นนาอันพู้นเด้อ นาพ่อใหญ่สอยพู้นว่า พากันมาขึ้นเอา อยู่ไกลปานใดก็มาขึ้นเอา มันแซ่บไหมจ้ะ บักขามอันนาคุณยายไหมจ้ะ แซ่บ อันสิเว้าความขี้ดื้อขี้มึนของคุณยายเลยจ้ะ อันชอบปีนกกบักขาม <laughs> ปีนกกบักขาม บัดนี้อันสิลง อันขึ้นไปแล้ว เก็บบักขามพอแล้ว ขึ้นทางกกลงทางปลาย เคยบ่ มีผู้ใดเคยบ่ ขึ้นทางกกลงทางปลาย อันขึ้นไปทางกกแล้วก็อันโหนงาลงไหมจ้ะ โหนงาบักขามลงมาทางงาบักขามไหมจ้ะ ทางหมากขาม ตลกตลก ดื้อดื้อ แต่น้อยๆ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อขี้มึน ขี้ดื้อขี้มึนคัก บัดนี้อัน มีอยู่มื้อหนึ่ง มีอยู่มื้อหนึ่งก็ไปขึ้นบักขามคือเก่าล่ะ ขึ้นบักขามสิกินน่ะ พ่อแม่ก็อันเกี่ยวข้าวอยู่ท่งนา เจ้าของก็พาน้องเล่นอยู่อัน เถียงนาน่ะ เถียงนากกบักขามนั่นล่ะ บัดนี้ก็สิขึ้นบักขามมาไว้ถ้ากิน ก็ความขี้ดื้อล่ะ ปีนขึ้นปีนลงหั่นล่ะ บัดทีนี้ก็ขาลง มันสิมีหม่องง่ามมันน่ะ มันสิเป็นร่องๆ หน่อยหนึ่ง ที่มันบ่ติดกันแหมจ้ะ ขาคุณยายก็ไปคา ขาคุณยายก็ไปคาอยู่ง่าบักขาม ร่องขามันสิลงมา มันสิคาอยู่นี่ คุณยายลงบ่ได้ ขาหนึ่งลงไปอยู่ขี้ดิน ขาหนึ่งคาอยู่กกง่าบักขาม ฮ้องดิ้นล้มดิ้นตายให้พ่อให้แม่มาซอย ไห้ ไห้ว่าซั่น ย้านขาเจ้าของขาดคาง่าบักขาม ง่ามบักขาม ย้านออกบ่ได้ พ่อกับแม่แล่นมา บ่มีความสิเว้า ว่า เฮ้ย ดื้อมึงมันหลาย อยู่บ่เป็น หาแต่ปีน หาแต่ขึ้น ขึ้น อีตัวนี้มันสิตาย เพิ่นว่า เพิ่นฮ้ายให้ ฮ้ายให้เจ้าของ ว่า ก็เพิ่นห่วงหั่นล่ะ เพิ่นก็เลยฮ้ายให้ <laughs> ฮ้ายให้คุณยาย นี่ล่ะความขี้ดื้อ ขึ้นปีนกกบักขาม อันนี้เว้าเรื่องบักขามต้นอยู่นายายเนาะจ้ะ มันเป็นง่าม มันเป็นง่ามแล้วยาย บ่แม่นแต่ปีนกกบักขามเด้จ้ะ บักกกบักสีดา ผู้ใดมีอยู่ไส หาปีนเก็บกินของเขาเจ้าเบิด <laughs> ดื้อหลายจ้ะ เว้าเรื่องความขี้ดื้อเนาะ เด็กน้อยสมัยก่อน ดื้อก็บ่คือเด็กน้อยซุมื้อนี้ดอกว่า เนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ถ้าหากว่าชอบคลิปคุณยายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อคุณยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า